คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาทานอาหารมื้อกลางวันกันที่บ้านลมบนฟูก ซึ่งตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็น Only We Know Cafe อยู่ในตัวเมืองจังหวัดสระบุรี ติดริมแม่น้ำป่าสัก ร้านร่มรื่นน่ารักมาก มีพื้นที่ให้นั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ ลมเย็นๆ ฟินๆ เลยแหละ
สร้างแลนด์มาร์ค 1สร้างแลนด์มาร์ค 2สั่งอาหารและเครื่องดื่มด้านในเคาน์เตอร์ 3นั่งรอมาเสิร์ฟบนฟูก
แลนด์มาร์คคืออะไร
ฟูกอยู่ข้างหน้าก็มี เออจับจองที่นั่ง นะคะ หัวหนูอยู่ นี่เขาอยู่ริมแม่น้ำนะข้างนอกก็ชิล อุ้ยมีแมวด้วยอ่ะ
แมวเนี่ยตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้
อืม เลยค่ะ
กินเลย นี่เอาออกป๊านึกว่าหนูจะนั่งไงป๊าก็เลยเอาออก
คือราคาอาหาร
ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เฉพาะเที่ยวทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ